ครับก็ยินดีในความสำเร็จในครั้งนี้ก็อยากจะ ให้อธิบายเกี่ยวกับการมารับรางวัลในครั้งนี้ด้วยครับ
ครับผมก็แนะนำตัวก่อนดีกว่าเนาะครับสวัสดีครับผมหลงลีนะครับส่วนนี้
ครับ สวัสดีครับผมแฟรงค์ครับ
ครับผมคือวันนี้เราก็มาได้รับรางวัลนะครับ ก็ คือจุดประสงค์ของหลงในการทำงานในวงการอ่ะหลงไม่คิดว่าเราจะทำเพื่อได้รับรางวัล คือเราอยากทำให้เป็นผลงานที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะครับให้มันดีๆแค่นั้นเองครับผมแล้วก็อยากจะพัฒนาเอ่อเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะยกระดับ วงการบันเทิงไทยที่ให้มีซีรีส์มีคุณภาพมากขึ้นครับผม ก็เราก็ไม่ได้คิดว่าคาดหวังรางวัลเลยเนาะแต่ก็ เหมือนแบบก็เป็นผลดีที่มีคนเห็นว่า ผลงานของเราอ่ะ สมควรกับรางวัลที่เราได้รับด้วยครับผม
นะแล้วก็มีอะไรที่จะฝาก น้องๆรุ่นหลังๆไหม ว่าเป็นเราเป็นตัวอย่างในที่ดี
อ๋อครับผม
ต่อสังคม
ก็เราต้องบอกก่อนว่าหลงกับเออหลงส่วนตัวหลงเองอ่ะหลงไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเพิ่งแบบก้าวเข้ามาในวงการใหม่ๆเลย ก็ถ้าจะให้ฝากหลงก็น่าจะฝากถึงแบบว่าการวางตัวดีกว่าเนาะการวางตัว ในที่สาธารณะที่แบบว่าหลงเข้าใจว่าคนเราอะครับก็มีมุมที่ดีและไม่ดีอยู่ในตัวเราเอง ก็อะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ควรจะออกสื่อสาธารณะได้ มันก็ควรแบบ safe safe ไว้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับผม
ควรที่จะอยู่ใน safe zone ของตัวเอง
ใช่ safe zone ตัวเอง แต่ว่าสมมุติถ้ามีบางคนมาเห็นในมุมที่แบบเราเป็นตัวเองอะไรเงี้ยผมก็อยากให้เขาลองพิจารณาว่าสิ่งที่เราทำอ่ะอาจจะเหมาะกับตัวเขาหรือเปล่าหรือไม่เหมาะเงี้ยครับผม ก็ไม่ได้อยากให้เป็นแบบอย่างทุกแบบทุกแบบที่หลงเป็นครับผมให้ลองเลือกเอา
ครับขอบคุณมากครับ
โรเบิร์ตอดิศรอุดมเดชนะครับผมซึ่งวันนี้ท่านก็มาเป็นประ